พี่จะไปไหนอะ
อ๋อพอดีพี่จะไปเดินห้างสักหน่อยไปตากแดดมาแล้วร้อนๆเดี๋ยวจะไปตากแอร์เย็นๆ
หนูไปด้วย
แล้วหายปวดท้องแล้วเหรอ โอ้ยเจมส์ปะเดี๋ยวไปช่วยพี่ใส่ปุ๋ยข้าวที่กลางนาหน่อยตอนนี้ข้าวเริ่มตั้งท้องแล้ว
โอ้ยหนูไปไม่ได้หนูปวดท้อง
แล้วกินยาหรือยังเนี่ย
กินไปแล้วแต่ยังไม่หายเลย
โอ้ป่วยบ่อยเนาะเดี๋ยวนี้ โอเค เดี๋ยวพี่ไปคนเดียวก็ได้โอ้ ปุ๋ยก็หนักจริงนะ โอ้อากาศร้อนจริงช่วงนี้ เมียเราเป็นไงบ้างนะไปดูดิ เป็นไงบ้างเนี่ยพี่ไปใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วโอ้ตัวก็ไม่เห็นร้อนแล้วเจ็บท้องหายยัง
ยังเลย
อ๋อยังเหรอโอเคเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวมาดู
พี่จะไปไหนอะ
อ๋อพอดีพี่จะไปเดินห้างสักหน่อยไปตากแดดมาแล้วร้อนๆเดี๋ยวจะไปตากแอร์เย็นๆ
หนูไปด้วย
แล้วหายปวดท้องแล้วเหรอ
หายแล้วหายเมื่อกี้
ฮะ
ไปด้วย
อะไรวะเมื่อกี้ยังปวดท้องอยู่เลย
ไปไม่ต้องถามเยอะไปไปเลย
อะไรวะ